เย่สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Happy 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 with Will with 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 Will พอเหอะโอเค วันนี้เราจะมาเล่นอะไรกันดีอ้าวเราจะเลื่อนจอทำไม อ้าว Dropper Harpoon Run โอเคเพื่อน now ไปเลยไปเลยไปเลย ไม่ได้แอมไม่ได้แอมแล้วเว้ยเอาใหม่ก็ได้ อย่างน้อยต้องผ่านสักรอบแล้ววะนี่ไม่ได้แอมเว้ย เฮ้ย ลืมไปว่ามี น้ำ วันนี้มันจะได้ไหมเนี่ย โอ้โห มันเจาะเฮ้ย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 อย่าติดอย่าติด เฮ้ยสู่ความเวิงว้างอันไกลโพ้นเบรกเบรกเบรกไม่ทันเบรกไม่ทัน โอเค โอเค ค่อยๆไปลูก ค่อยๆ What the กระดือไปกระดือไปกระดือไป นิดนึง อีกนิดนึงล้วงเลยล้วงล้วง โอ้ย ผ่านไหมผ่านไหมผ่านไหมเจียมจุด เมื่อกี้อะไรวะซันต้า <laughs> ด่านอะไรดี ดูดิ5ดาวเหรอ Pogo Fight Try please control control เหรอ แล้วจะกระ แล้วทำไมไปข้างหน้าล่ะกระดือมาก็ได้ <laughs> เฮ้ยทำอะไร อ๋อ นี่ไง โอเคจำปุ่มได้ละ1 2อึ๊ด ไปจูบหน้าลุงซะละ โอเคคนที่2แล้วยืนขาเดียวเนี้ย จะแข็งแกร่งไปไหนนี่มันสตรองชัดๆโอเค1 2อึ๊บ เอาไหม เอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โหกายกรรมชัดๆโอเค1 2ปึ๊บ ยังจะมาซ้ำเติม อือจะ แทงหัวใจทำไม ไอ้นี่ต้องระวัง อย่างนี้ต้องเล่นกายกรรม ยังอยู่ว่ะ เฮ้ย หน้า ดาบทิ่ม โอ้ย เกี่ยวทิ้งไปก่อน เฮ้ยเฮ้ยมีดอีโต้อุ้ยอุ้ยได้อยู่อุ้ยข้างหน้าก็มีหอกเฮ้ยเจ้า อย่าไป โอ้ my god แล้วอีขวานนี่มันทิ่มตะลูดเฮ้ย พอเลยด่านไหนดีรอบนี้ขอเล่นเป็นลุงบ้างดีกว่า first มันต้องลองยังไง อยู่นี่จะ เอาสักเครื่องกูแหลกเลยเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งหลบไปลงมาแล้ว มาเหรอมาอุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็น ลุงกูจะไปแล้ว อ้าวทำไมอยู่ที่เดิม ไป เดี๋ยวข้างหน้าจำได้ว่ามีอะไรบางอย่าง มันมี ชนะแบบหลักๆเย้ขอเล่นเป็นอีอ้วนดำนี้หน่อยแล้วกัน Will It Shred อ่านถูกปะวะ มา Will It Shred ตัดหัวโอ้โหรุนแรงมากครับคุณผู้ชมครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับโอ้โหแตงโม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 ลูกโตประมาณเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหระเบิดมีระเบิดมีท่วงถ่วงน้ำหนักโอ้โหโอ้โหโอ้โห โหดร้ายโหดร้ายแล้วยิงนี้ชนะแหละ ไม่เห็นมีอะไรเลยมีแค่นี้นะ ก็มีแต่แตงโมแตงโมแตงโมพอเมทริกแล้วคุณลุงเล่นด้วย อ้าวยังไงเฮ้ยโอ้โหลบโอ้โห งง เอาใหม่ก็ได้เฮ้ยเฮ้ย แล้วเมื่อกี้เต็มเต็มเลยนะเมื่อกี้เนี่ยเอาไหมลบ พอเหอะไม่มีอะไรเลยเอาด่านอะไรดีแดนซ์รู้สึกว่าจะเลือกตัวได้ลงแล้วกันมาลง เป็นด่านก็ได้วะImpossible เป็นไปไม่ได้เป็นพอรู้บ้างดีกว่ามาพอรู้ยังไม่ได้เล่นเลยวันมันโอ้ย หูลูกตุ๊กหลบ หลบ แต่หัวขาด โอ้ย ลูกไปไหนลูกเฮ้ยเดี๋ยวรู้สึกจะพบอะไรบางอย่าง เอลูมิติคอนเฟิร์ม เป็นคนที่เล่นเกมไม่เก่งนะครับบอกไว้ก่อนเลย มันต้องผ่านไอ้อีลูมิติคอนเฟิร์ม ให้ได้ อย่างนี้ต้อง มันจะไปได้ไหมวันนี้ bye bye ปล่อยตัวแม่งเลยด่านอื่นก็ได้วะ Try to survive ลองมีชีวิตรอดดูสิได้เป็นพ่อลูกกันอีกแล้วไปกันเลยลูก โอ้โหอุ้ยเอาเว้ยเอาเว้ย โอ้ย ลูกไม่เป็นไรพ่อจะสานต่อเองพ่อจะสานต่อเอง พ่อจะสานต่อเองอุ้ยโอ้โหหลังแอน อันนี้เอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว บอกเลยว่าเอาจริง ครับเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยยังอยู่ลูกยังอยู่ลูกไม่ตาย ลูกยังอยู่โอ้หลังแอนอีกอะ เฮ้ยเดี๋ยว อุ้ยยังอยู่ยังอยู่โอ้โห อย่างน้อยก็ชนะวิชารีโอ้โหมันยอมไปนู่นเลย โอ้ยโอเคครับโอเคเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ